คำเตือน รายการนี้เป็นรายการที่ไม่ได้ให้เนื้อหาสาระและความรู้ใด ๆ เกี่ยวกับกาแฟ ขั้นตอนการทำกาแฟ รวมถึงร้านกาแฟ เป็นแค่การชิมรสชาติของกาแฟเท่านั้น
ก็สวัสดีครับ วันนี้พามากินกาแฟร้าน อยู่แถว rainhill สุขุมวิท 47 ชื่อร้านอ่านยากนะ ชื่อ pacamara นะ ถ้าผมอ่าน ไม่ผิด นะ pacamara ก็เป็นกาแฟ Espresso เหมือนเดิม ร้านเนี้ยผมเคยมากิน 3 ครั้งเนาะก็ ครั้งแรกนานมาแล้ว ครั้งที่ 2 ก็ เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะก็รสชาติกาแฟก็ ค่อนข้างเข้มข้นเหมือนกัน เดี๋ยวนี้เรามากินดูว่ามันจะเหมือนเดิมไหม ก็ Espresso เหมือนเดิม อันนี้กาแฟ ก็รสชาติก็ ออกไปทาง ขม ขมผสมเปรี้ยว ก็ ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ คือ ตัวน้ำกาแฟไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ แต่ว่ามันออกรสชาติขมกับเปรี้ยวเนาะ ก็ค่อนข้างแรงทีเดียว ก็ยังไงก็ ลองมา ลองกินกันดูแล้วกันครับ ร้านอยู่แถว สุขุมวิท 47 เนาะ ชื่อ pacamara บน rainhill นะ ก็ลองมาดูครับ